เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้าหนวดขาวกันนะ แต่ก่อนอื่น ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมเหมือนนะครับนะสคริปต์ในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกม Anime Raid กันอีกแล้วนะ เจก็จะบอกว่าอีกแล้วก็ไม่ได้นะ เพราะจริงๆมันเป็นคลิปแรกเลยนะของช่องแล้วเนาะสำหรับ Anime Raid เนาะแล้วมันก็เป็น map ใหม่ที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานนั่นเองนะก็ให้คิดซะว่ามันคือ Anime Run Kingdom แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่านะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูเจ้าหนวดขาวกันเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปทัวร์เกมก็เอาไว้สักคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้มาดูตัวละครก่อนละกันนะซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูเจ้าหนวดขาวกันนะ ซึ่งในเกมเนี่ยมันชื่อว่า Ocean King เนาะเป็นตัวละครระดับ Immortal นะยังไม่ได้บวกดาวเนาะแล้วก็เป็นตัวละครแท้งนั่นเองนะจะเห็นได้ชัดว่ามีรูปโล่เนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นขีดหน้าสุดนะ แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็มี trait นะเป็นรูปโล่อันนี้นะซึ่งเดี๋ยวไปดูกันดีว่ามันชื่อว่าอะไรเรามีเป็นอันนี้นะแท้งเนาะซึ่งแท้งเนี่ยจะบวกเลือด 40% แล้วก็บวก defense อีก 40% นั่นเองนะ ซึ่งเหมาะกับหนวดขาวนะเพราะว่าหนวดขาวมันเป็นตัวแท้งนั่นเองเนาะ แล้วก็ stat คร่าวๆเนาะประมาณนี้นะอันนี้คือเวล 25 นะมีพลังอยู่ที่ 491,656 เนาะ ส่วน stat คร่าวๆอันนี้เนี่ยไอ้ statistic อะไรเนี่ยก็จะอยู่ที่ 2.9 ล้านนะอันนี้เป็นเลือดเนาะ damage เนี่ยจะอยู่ที่ 22,400 แล้วก็ค่าป้องกันเนี่ยหรือว่า defense เนี่ยอยู่ 17,700 นะแล้วก็ค่าคีเนี่ยอยู่ที่ 4% เนาะแล้วก็มีเป็นเกชินนะอันนี้คือไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะอันนี้น่าจะเป็นตำแหน่งของพี่แกมั้งแล้วก็มาดูเรื่องของ skill อ๋อนี่ไงเกชินก็คือ skill เนาะOcean King จะทำการใช้พลัง Tremor Foot เนาะทำการโจมตีใส่มอนนะและทำ damage 300% เป็นเวลา 1 ครั้งและทำการแปะ buff นะซึ่ง buff ไม่แน่ใจคือ buff อะไรเนาะ ใส่มอนแล้วก็ skill damage ที่ 62,000 นะก็คือ damage มันแรงกว่าตีธรรมดานะแล้วก็เวจิโต้นี่ไม่แน่ใจคืออะไรนะ buff อยู่ที่สูงสุด 3 วินั่นเองเนาะ ดาวยังไม่ได้บวกเนาะ ประมาณนี้เวลประมาณนี้ stat ประมาณนี้นะต่อไปเนาะเดี๋ยวเราจะทำการให้ดูของที่ใส่นะของที่ใส่ก็เป็นประมาณนี้เนาะเราต้องเป็นทีม 3 ก็มี Flame Headgear นะเป็นระดับ Mysterious เนาะประมาณนี้บวกเลือด100,000นะ Close เป็น Flame Top เป็น Mysterious นะก็บวก Defense 189 นะเป็น Plant เนาะ Flame Plant เนาะเป็น Mysterious บวก damage ไป943 นะอันนี้ก็เป็น Cloud Necklace เนาะ แล้ว Epic เนาะ บวก damage 183 แล้วก็เป็นแหวน Skeleton Ring นะ บวก damage อยู่ที่ 30 นั่นเองนะ ประมาณนี้สำหรับของที่ใส่อยู่เนาะโดยวิธีการหาเจ้าหนวดขาวนะซึ่งหนวดขาวเนี่ยเป็นตัวละครระดับ Immortal นะ เป็นตัวละครลับที่ต้องเปิด Mysterious ก่อนนะโดยตู้ Mysterious เนี่ยสามารถเปิดได้ตัวเลเวล10 นั่นเองนะก็คือเลเวลตรงนี้เนาะก็คือเลเวล10 นั่นเองนะแล้วก็ใช้ gem เท่ากับตู้แรกเลยนะซึ่งตู้แรก600ตู้นี้ก็600อ่ะเดี๋ยวลองสุ่มดู ก็ไม่ได้อะไรเลยนะ ค่อนข้างที่จะเกลือ Immortal น่ะโอกาสหลอก 0.05% นะ ก็พอๆกับระดับ Mythic นั่นแหละดูระดับนี้มันก็พอๆกันนะ ก็เลยประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าเนาะว่าเจ้าหนวดขาวเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะแต่บอกไว้เลยนะว่าหนวดขาวเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะถึกมากเลยนะ ก็โอเคนะเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งพอเข้ามาในเกมเนี่ยมันก็จะมีกรอบไปประมาณนี้เลยนะสำหรับเจ้าหนวดขาวนะอันนี้ก็จะเป็นตอนที่ skill พร้อมกดนะ ก็จะเห็นได้ชัดเนาะการโจมตีนะก็เป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็ใช้ง้าวของพี่แกในการสับมอนนะ ไปปุ๊บ เหมือนจะตีแค่ฮิตเดียวเนาะสำหรับ การตีธรรมดานะประมาณนี้เลย ก็ถ้าอยู่ในเกมเนี่ยทำ damage ประมาณ 37,000 นะเห็นป่ะเนี่ยถ้าติดคีเนี่ยจะประมาณ 37,000 นะแต่ถ้าเอามาเก็ตติดคีเป็น 88,000 เนาะบางครั้งก็ 33,000 บางครั้งก็ 37,000 เนาะแต่ถ้าติดคีเนี่ยที่ประมาณ 80,000 เลยนะสำหรับการตีธรรมดาเนาะปุ้มประมาณนี้ ปุ๊บ แต่เราไม่เห็นเลือดตัวเองอ่ะอันนี้เสียดายนะเห็นเลือดมอนแต่ไม่เห็นเลือดตัวเองนะ ซึ่งเราเปิดตั้งค่าแบบเกือบหมดทุกอันแล้วนะแต่ก็ไม่เห็นเลือดตัวเองอยู่ดี ประมาณนี้ก็เป็นการพุ่งเข้าไปสับเนาะเดี๋ยวรอบอสมาแล้วเราไปค่อยกด skill แล้วกันนะบอสมาละเดี๋ยวกด skill เลย Skill cooldown ประมาณ15วิเนาะ อ้าวเห็นไหมว่าเกียร์มอนน่ะมันจะมีแบบว่า stun บนหัวนะ อันนี้น่าจะหมายถึง buff ที่บอกปะ ก็คือแบบว่าทำการโจมตีใส่มอนแล้วก็ติด buff นะน่าจะเป็น buff stun เดี๋ยวลองกดอีกทีนึง ปุ๊บ ก็เป็นการทุบพื้นเนาะก็คือผล อะไรของมันของพี่แกน่ะแล้วก็เป็นการทุบไปนะเหมือนกระจกแตกประมาณนั้นแล้วก็ stun มอนนะ ทำ damage ค่อนข้างแรงนะเดี๋ยวลองกดอีกนึงปุ๊บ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  ปุ๊บตูม ประมาณนี้ ทำ damage เป็น AOE นะอันนี้คือดีนะสำหรับ skill เนาะแล้วก็ stun มอนมาแล้วแต่มันตีไม่กี่ครั้งมันก็ตายแล้วอ่ะ มันแรงอ่ะ เอ้ยแต่ทันอยู่มั้ง ทันกด skill อยู่ปุ๊บตูมเห็นไหมก็จะติด stun บนหัว stun น่ะอยู่ประมาณ3วิเว้ยได้ skill รอบหนึ่ง skill ตูม เห็นว่า skill เรียกประมาณ 67,000 เลยนะ ก็แต่คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะเพราะว่ามันไม่มีอะไรมากนะมันไม่ใช่เหมือนแนว Tower Defense นะ ก็โอเคนะจบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้าหนวดขาวนั่นเองนะ ซึ่งที่บอกไปนะว่าเกมนี้มันไม่ได้มีอะไรมากมายนะคลิปมันอาจจะสั้นนิดนึงเนาะสำหรับการที่เรามาทำการรีวิวตัวละครนั่นเองนะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีรับทั้งหมด2ตัวนะสำหรับในเกมตอนนี้นะก็มีเป็นเจ้าหนวดขาวเนาะแล้วก็จะมีเป็นเจ้ามดนะหรือว่า Ant King นั่นเองนะ ซึ่งกูยังไม่แน่ใจนะว่าเจ้ามดเนี่ยมันสามารถหาได้จากด่านไหนนะหรือว่าหาได้จากตู้เหมือนกับเจ้าหนวดขาวอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าดูมาหลายชั่วโมงแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันก็ยังเป็นหนวดขาวอยู่ดีนะก็ยังไม่เห็นเปลี่ยนเป็นมดเลยนะแต่ว่ามดมีจริงนะเพราะว่าเคยเห็นคนอ่ะมีแล้วนะไอ้เบลุเบลิอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะราชามดใน Solo Leveling นะ ก็แต่ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะซึ่ง ก็สนุกดีนะ ถือได้ว่าแบบนี้เนี่ยทำได้ดูดีและทำได้ตั้งใจกว่า Anime Run Kingdom นะแต่เราไม่แน่ใจนะว่าเกมนี้จะมีอัปเดตต่อไหม ถ้าไม่มีอัปเดตแล้วเนี่ย อันนี้ถือว่าเซ็งนะ ก็แหละประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วกันเนาะสำหรับใครที่อยากจอย Discord เนี่ยสามารถจอยได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะไปแล้ว